สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่ใน Among Us อีกแล้ว ไม่มีคอนเทนต์แล้ว เออ เออ ก่อนจะไปเล่นเกมไปฟังอะไรก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละ อะไรที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือ ผมทำกลุ่ม Discord แล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ ไปเข้ากันเยอะๆนะ ไม่มีเพื่อน โอเคมาต่อต่อ ต่อต่อต่อ โอ้โห มีอันนี้แค่อันเดียวเหรอ ไป เข้าได้ไหม เย้เข้าได้ จะเริ่มเลยเหรอ แปดคนก็เอาเลย โอเค ได้เป็นไหม เราได้เป็นเอ่อคิวเมท ปัดโถเอ้ย ทักอยู่ไหนเอ้ยทิ้งขยะ I wonder how I wonder why จะมีคนมาไหม อ้าว อ้าว impostor ออกเลยเหรอ เอาแล้วก็ฆ่าไปแค่คนเดียว เล่นอีกครั้ง โอ้โห เฮ้ย กล้าดีไงเป็นสีส้มแทนฉัน สีขาวก็ได้ แต่ ผมจะเป็นคาเนกิเคนเอง เคนคาเนกิ คาเนกิ ผมขอเรียกว่าคาเนกิเคนนะ มันมันถนัดปากกว่า บราว อะไรวะ เอาแบตเหลือสิบห้า เออ ช่างมัน ลืมชาร์จนะครับ คาเนกิต้องใส่เสื้ออันนี้ แต่คาเนกิใส่ไม่ได้ แปลงร่างเป็นกรูก็ไม่ได้ โถ่เอ้ย เฮ้ยบราวน์ อยากแปลงร่างเป็นกรูจัง ทุกคนเรียกกูนใช่ไหม ผมเรียกกู ลอลิงนะ ลอลิงไม่ใช่คำหยาบ กลู แต่จะเรียกกูนนะ เอาเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนี่ yes กลายเป็นเคนคาเนกิ คาเนกิเคน เสียงคุณแม่ จะได้เล่นไหมนี่ วันนี้จะได้เล่นไหมนี่ ตัด เอ้ยไม่ต้องตัดหรอก ออกไปเลย ครับ เอามา
เอาไป
โอ้ย อื้อหือ ได้แล้วมั้ง เออ เลิกเล่นก็ได้ปะ